มาหากินมักซิดาน้อยก่อนนะพี่น้อง ฝรั่งไร้เมล็ด หมากน้อยๆก็กินซะเลย นี่ดกเกินเนาะเลยหมากบ่ใหญ่อุ้ยอ้าวรุดเลย บ่เป็นหยังกินเอง ไม่เป็นไร โอ้เบิ่งออกอะ มักซิดา ดกหลายก็มากน้อยแบบนี้แหละ มีแต่เพื่อนอยากเอาไว้ รอบหน้าไม่เก็บไว้แล้วตัดทิ้งดีกว่า แบบนี้แบบนี้ โอ้ย เก็บไว้ต้นละเล็กละน้อยก็พอ มากน้อยๆ กรอบ บ่มีเหม็น แซ่บ จะอ่อนเพิ่นกรอบพี่น้อง ลองโทรศัพท์ใหม่ค่ะ อยู่สวนคือเก่า เมื่อยเมื่อยมากกับมานั่งกินแบบนี้แหละ มาค่ะพี่น้องเนี่ย บ่มีเม็ดของแท้แน่นอน แล้วแต่คนหมักเนาะ รสเปรี้ยวนำ บ่ต้องยันอันเม็ด บางทีเนาะ คนที่ฟันบ่ดีแข้วบ่ดีโอ้ย บ่ต้องย้าน แซ่บ แซ่บเสย <laughs> มาเด้อมากินนำกัน เบิดละหน่อยน้อย ได้ปลูกได้กินได้ขาย ลองเครื่องใหม่ค่ะพี่น้อง ซื้อโทรศัพท์ใหม่ เบิ่ง คักอยู่บ่พี่น้อง ว้าบ ที่จริงกลับภาพได้เลย กลับด้านหน้าด้านหลังเนี่ย โอ้ สบายมากเลย แต่ก่อนฮะ ได้กดหยุดวิดีโอเอา จั่งได้กลับได้ค่ะ แต่รุ่นนี้ อู้ สบายนี่ กล้อง อุ้ย กล้องหน้าก็หน้าสดๆ นี่แหละพี่น้อง นี่กล้องหลัง โอ้ย สบายค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่ก็เลยมาลองค่ะ ว่าภาพเสียงดีขึ้นอยู่บ่ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็อยากพัฒนาขึ้นไปนำเนาะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ